นิยายเรื่องเถ้าแก่เนี้ยสายลุย เป็นนิยายจีนสามเล่มจบเขียนโดยซิ่งจื่อ เป็นนิยายแนวน่ารัก นางเอกเป็นสายทำการค้า จึงมีแนวคิดต่างๆในเรื่องการทำธุรกิจการค้าขาย สื่อออกมาให้กับผู้อ่านได้ติดตาม นางเอกของเรื่องชื่อเนี่ยซวง เกิดในตระกูลพ่อค้า มารดาเป็นอนุภรรยา บิดาของนางเป็นพ่อค้าที่ร่ำรวยชื่อเนี่ยหลาน เมื่อครั้งพระเอกซ่งฉีหลิงนำทัพออกรบก็เกิดเหตุให้ขาดแคลนเสบียง เมื่อจำเป็นจะต้องหาเสบียงให้กองทัพทหารถึงสองแสนนายอย่างฉุกเฉิน จึงต้องตกลงรับปากแต่งงานกับเนี่ยซวงเพื่อแลกกับเสบียงของกองทัพ ซ่งฉีหลิงโกรธและเกลียดเนี่ยหลานจนเลยไปถึงเกลียดนางเอกซึ่งเป็นลูกสาวด้วย วันส่งตัวเข้าหอ เนี่ยซวงคนเก่าได้ตายไปแล้วด้วยการถูกวางยาจากฮูหยินใหญ่ของเนี่ยหลาน แต่วิญญาณของเนี่ยซวงผู้เปิดตาขึ้นอีกครั้งคนนั้น นางเป็นเจ้าแม่ย่านธุรกิจในชาติที่แล้วที่มาอยู่ในร่างใหม่นี้ ในขณะที่กำลังมึนงง ก็ถูกเจ้าบ่าวซ่งฉีหลิงใช้กำลังข่มเหงนางในห้องหอ นางทั้งเจ็บปวดทรมาน แต่สายตาของเขาก็ไม่มีวี่แววจะปราณี นางร้องไห้จนเจ็บคอ ครั้งแรกในห้องหอกับสาวอายุเพียง สิบห้าสิบหก ปี ที่ต้องมารองรับตัณหาของคนเจ้าอารมณ์แบบนั้น ช่างน่าสงสารจริงๆ เขาคว้าผ้าพรหมจรรย์ที่เปื้อนเลือดอยู่บนเตียงโยนให้กับนางและบอกว่า ส่งมอบของสิ่งนี้ให้บิดาเจ้า เขาต้องการให้ข้าใช้เวลาอยู่กับเจ้า สงเคราะห์เขาหน่อยก็แล้วกัน ส่วนบิดาของพระเอกท่านโหก็รังเกียจลูกสะใภ้มากๆ เพราะเขาเป็นคนเจ้ายศเจ้าอย่าง ต้องการจะหาสะใภ้จากตระกูลขุนนางมาเป็นภรรยาของพระเอก แต่กลับกลายเป็นถูกบังคับให้ได้สะใภ้จากตระกูลพ่อค้าอันต่ำต้อย เนี่ยซวงกลับไปเยี่ยมบ้านของบิดามารดาและได้ศึกษาเรื่องราวต่างๆของภพชาติใหม่ นางจึงวางแผนหนีออกจากตระกูลซ่ง เพื่อจะทำธุรกิจเลี้ยงชีพ ก็พอดีกับบิดาของพระเอกได้เคยสัญญากับเพื่อนรักในตระกูลเฉินว่าจะให้พระเอกแต่งงานกับเฉินเย่หลัน ท่านโหจึงบอกให้ลูกสะใภ้อย่าขาดจากพระเอก เนี่ยซวงยิ้มในใจแล้วคิดว่าเข้าทางพอดี นางเอกมีสินเดิมจากบิดาและได้สินใหม่จากบิดาของสามีอีก ตอนนี้ทรัพย์สินที่มีอยู่มากมายแล้ว นางร่วมมือกับบิดาของสามี พร้อมกับได้เตรียมผู้ช่วยและสำนักคุ้มภัยติดตามนางไปยังเมืองหวงจิ่ง ฝ่ายซ่งฉีหลินเมื่อรู้ว่าภรรยาหนีไป เขาถึงกับหลั่งน้ำตา แล้วแจ้งกับบิดามารดาว่า ข้าจะไปตามหานาง จะขอให้นางให้อภัยแก่ข้า ไม่ว่านางจะให้ข้าชดใช้อย่างไร ข้าก็ยินยอม เมื่อเนี่ยซวงออกสำรวจตลาด ถึงวิธีการใช้ชีวิตของคนในเมืองนี้แล้ว นางจึงตัดสินใจเปิดร้านขายใบชา นางให้ทุกคนเรียกนางว่าเถ้าแก่เนี้ย แต่แล้วนางก็พบว่าตัวเองกำลังตั้งครรภ์ นางรู้สึกดีใจมากและคิดถึงพระเอกจับใจ พลันน้ำตาก็เอ่อคลอจนยากที่จะกล้ำกลืนลงไป นางจัดวางงานทุกอย่างไว้กับลูกน้องที่ไว้วางใจแล้ว ก่อนวันเปิดร้านไม่นาน นางก็คลอดลูกแฝดสาม เป็นชายสองและลูกสาวคนสุดท้องหนึ่งคน การค้าขายของนางก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว แต่ก็มีร้านขายใบชาเจ้าถิ่นตระกูลติง จะเข้ามาป่วนในร้าน เขาใส่ร้ายนางว่าเป็นคณิกา ไร้สามี อาจจะเป็นชู้กับหลงจู้ที่ดูแลร้าน ทำให้ชื่อเสียงของนางเสื่อมเสีย แต่นางก็มีบริวารเป็นสำนักคุ้มภัย จัดการเรื่องนี้ได้บางเรื่อง เพียงแต่ชื่อเสียงที่เสียไปนั้นมิอาจจะกู้คืนได้ นางได้ให้เจ้าหน้าที่ของทางการมาบันทึกถ้อยคำที่ติงเทาได้ใส่ร้ายและปรักปรำนางเพื่อเป็นหลักฐาน วันหนึ่ง คังอ๋อง ผู้ที่ดูแลเมืองหวงจิ่ง เขาเป็นเพื่อนกับซ่งฉีหลิง และยังสนิทสนมกับเนี่ยซวง คังอ๋องได้ต้อนรับซ่งฉีหลินที่มาที่เมืองหวงจิ่ง ตอนนี้ใบชาจากร้านเซียงหวินของนางเอกมีชื่อเสียงขจรกระจายไปทั่วแล้ว ว่าเป็นชาชั้นดี สามารถเก็บรักษาไว้ได้นานกว่าชาพื้นเมืองอื่นๆ ซ่งฉีหลินต้องการจะนำชาไปแลกม้าของแคว้นทางเหนือ ที่มีม้าคุณภาพดี ตอนนี้คังอ๋องอยู่ในคฤหาสน์ของนางเอกกำลังเล่นอยู่กับลูกชายคนแรกของเขาชื่อเป๋าเป่า เพราะพระเอกเห็นหน้าลูกก็รู้เลยว่านี่คือลูกของเขา เพราะหน้าตาเหมือนกับเขามาก และเมื่อเนี่ยซวงเห็นพระเอกอารมณ์ต่างๆก็เกิดขึ้น ทั้งคิดถึงทั้งน้อยใจ นางจึงร้องไห้ออกมา ซ่งฉีหลิงเขาดีใจมาก เขาตามนางอยู่หลายปี หลังจากที่นางหนีออกจากบ้าน ขณะที่สู้รบก็ยังให้ทหารมาตามหานางตลอดเวลา หลังจากที่นางเอกหนีไป เขาไม่เคยกลับจวนของบิดามารดาของเขาอีกเลย และปฏิเสธการแต่งงานโดยเด็ดขาดกับเฉินเย่หลัน ซ่งฉีหลิงตกตะลึงเมื่อพบว่าอยู่ๆเขาก็กลายเป็นพ่อลูกสามแล้ว แต่แล้วก็เกิดหงุดหงิดใจขึ้นมาอีกว่าเพื่อนของเขาคังอ๋องสนใจในตัวภรรยาของเขาเช่นกัน แต่ภรรยาของเขาก็ปลอบใจว่า นางจะยกตำแหน่งสามีไว้ให้ซ่งฉีหลิงเพียงคนเดียวเท่านั้น เมื่อซ่งฉีหลิงกลับมาแล้ว นางก็เล่าเรื่องที่ถูกใส่ร้ายจากติงเทา เพราะพระเอกได้ฟังเท่านั้น รังสีอำมหิตก็เปล่งออกมาจากร่างของเขา เขามีฉายาว่ามัจจุราชหน้าหยกที่ไม่เคยเห็นแก่หน้าใครทั้งสิ้น จึงไปที่อำเภอให้เปิดศาลไต่สวน ติงเทาถึงก็ต้องจ่ายค่าเสียหายให้กับนาง และต้องจ่ายย้อนหลังให้กับอีกหลายครอบครัวที่เขาทำความเดือดร้อนให้จนกว่าเนี่ยซวงจะพอใจ แม่ทัพซ่งฉีหลิงจึงยอมหยุดเรื่องนี้ ตอนนี้ทุกคนในเมืองก็รู้แล้วว่าเถ้าแก่เนี้ยมีสามีเป็นท่านแม่ทัพ บิดาของซ่งฉีหลิงท่านโห เมื่อรู้ว่าลูกสะใภ้มาทำการค้าที่เมืองหวงจิ่ว เขาก็มาปรากฏตัวที่คฤหาสน์ของนางพร้อมกับขับไล่นางว่าให้ออกจากเมืองไปอย่าได้พบปะลูกชายของเขาอีก เนี่ยซวงก็บอกปฏิเสธไป เพราะนางถือว่าได้เคยให้ใบหย่ากับท่านโหไปแล้ว ถือว่าตอนนี้เขาไม่ใช่พ่อสามีของนางอีกต่อไป แต่เมื่อท่านโหเห็นหลานๆทั้งสามแล้ว ก็ยอมหน้าด้านหน้าทนกล่าวว่า เขาเป็นท่านปู่ของเหล่าหลานๆ ท่านโหกลับไปที่เมืองหลวงอีกครั้ง โดยไปพาเนี่ยหลานบิดาของนางมาพร้อมกับมารดาเซียวอี้เหนียง พร้อมกับยังพ่วงนางสุยซื่อภรรยาของท่านโหเอง ยกขบวนมาหานางเพื่อหว่านล้อมและกันท่าท่านอ๋องให้กับลูกชายอีกด้วย แต่แล้วกลุ่มคนพวกนี้ก็ต้องประหลาดใจที่พวกเขามาพบท่านแม่ทัพซ่งฉีหลิงอยู่ในคฤหาสน์ด้วย ท่านโหหลงหลานจนถึงกับซื้อคฤหาสน์ติดกับเนี่ยซวงเพื่อจะได้คอยมาดูแลหลานๆ ก่อนหน้านี้เนี่ยซวงได้เคยช่วยเหลือมู่หลงอิงที่ถูกคนร้ายจับไปขาย โดยรับนางเป็นน้องบุญธรรมเปลี่ยนชื่อให้นางว่าเนี่ยอิง ซึ่งเมื่อบิดามารดามาพบกับนาง นางจึงให้เนี่ยอิงยกน้ำชาให้บิดามารดาบุญธรรมอีกด้วย คนจากตระกูลมู่มาพบกับท่านอ๋องเพื่อจะรับมู่หลงอิงกลับไปถวายตัวให้ฮ่องเต้เพื่ออำนาจของตระกูลมู่จะได้มีมากขึ้น แต่ก็มีอันต้องยกขบวนกลับไปเพราะพบว่านางเป็นภรรยาของคังอ๋องไปแล้ว เนี่ยซวงจะเปิดสาขาร้านชาเซียงอิ่นในเมืองหลวง นางจึงมอบหมายภารกิจต่างๆที่เมืองหวงจิ่งให้เนี่ยอิงดูแล แล้วนางกับลูกๆก็เดินทางกลับเมืองหลวงพร้อมท่านปู่ท่านย่าท่านตาท่านยายของพวกเด็กๆ ท่านโหที่รับปากกับเพื่อนรักว่าจะให้เฉินเย่หลันแต่งงานกับซ่งฉีหลิน แต่เมื่อซ่งฉีหลินปฏิเสธอย่างเด็ดขาดเขาจึงให้แต่งกับซ่งเหริน ลูกชายคนที่สองแทน เนี่ยซวงและกลุ่มคนทั้งหลายเดินทางมาถึงเมืองหลวงแล้วแต่นางก็ไม่เข้าพักในจวนท่านโห ซ่งเหรินเข้าใจว่านางคงจะไม่พอใจเฉินเย่หลันที่กำลังจะแต่งเข้ามาอยู่ในบ้านเดียวกันกับนาง ซึ่งซ่งเหรินบอกว่าเมื่อแต่งแล้วครอบครัวของเขาจะย้ายออกไปอยู่ภายนอกเอง ท่านโหเองก็เสียใจ ที่การรักษาคำพูดเรื่องให้ลูกชายแต่งงานกับลูกสาวของเพื่อนรักนั้นกลับกลายเป็นการทำให้ครอบครัวแตกแยกและทำให้เขาไม่ได้อยู่กับพวกหลานๆ เนี่ยซวงจะเปิดโรงน้ำชาในเมืองหลวง ซึ่งคังอ๋องขอเป็นหุ้นส่วนด้วย อีกทั้งยังมีองค์หญิงอันเลอร์ที่เขาเคยสนิทสนมกับนางก็ขอเข้าร่วมด้วยโดยองค์หญิงเสนอที่ดินซึ่งเป็นสินส่วนตัวขององค์หญิงเองเป็นสถานที่ตั้งของโรงน้ำชาสาขาใหม่ เนี่ยซวงพบว่าตนเองตั้งครรภ์อีกแล้ว ทำให้นางเกาซื่อฮูหยินใหญ่ของเนี่ยหลานอิจฉาและว่านางอาจจะมีชู้เพราะซ่งฉีหลิงทำศึกอยู่ที่ชายแดน แต่อยู่ๆนางก็เกิดตั้งครรภ์ เรื่องนี้ไปเข้าหูของเฉินเย่หลันเฉินเย่หลันก็กระจายข่าวไปทั่วว่า ทั้งลูกแฝดสามคนและครรภ์ในท้องของนางล้วนไม่ใช่ลูกของซ่งฉีหลิน ซึ่งพอถึงวันงานวันเกิดของตระกูลเวิน มีเหล่าฮูหยินและคุณหนูไปร่วมงาน เรื่องของเนี่ยซวงก็กระจายไปทั่วทั้งงาน เฉินเย่หลันลุแก่โทสะ จนถึงกับผลักนางที่กำลังตั้งครรภ์เจ็ดเดือน แต่ปรากฏว่าซ่งฉีหลิงก็เข้าไปรับนางได้พอดี แล้วทำร้ายเฉินเย่หลันด้วยความแรงทำให้นางกระอักเลือดซี่โครงหักและบอบช้ำ ซึ่งก่อนหน้านั้นซ่งเหรินที่รับปากจะแต่งงานกับนางก็ได้ยกเลิกการแต่งงานนั้นแล้ว นอกจากจะไม่ชอบนิสัยของนางแล้วเขาก็ยังหลงรักองค์หญิงอานเลอร์อีกด้วย ซ่งฉีหลินพบว่า ต้นเหตุเรื่องนี้นางเกาซื่อก็มีส่วนอยู่มาก จึงไปพบตระกูลเนี่ย แจ้งกับเนี่ยหลานพ่อตาว่า นางเกาซื่อเคยวางยาลูกชายของเขากับเซียวอี้เหนียงจนแท้ง เคยใช้ยาพิษกับเนี่ยซวงในวันเข้าหอ อีกทั้งเคยแอบทำร้ายลูกสาวคนเล็กของเขา เดิมทีจะจัดการขั้นเด็ดขาด แต่ด้วยเห็นแก่หน้าพ่อตาและภรรยา เลยถูกส่งเข้าคุก ซึ่งในเช้าวันต่อมาของอีกวันหนึ่ง นางเกาซื่อก็แขวนคอตายอยู่ในคุก เลยทำให้เซียวอีเหนียงเลื่อนขึ้นเป็นฮูหยินใหญ่ของเนี่ยหลานไป ฮ่องเต้คิดจะส่งซ่งเหรินให้ไปเชื่อมสัมพันธ์กับองค์หญิงในแคว้นแถบชายแดน แต่องค์หญิงอานเลอร์กลับบอกกับฮ่องเต้ผู้เป็นบิดาว่า นางต้องการแต่งงานกับซ่งเหริน งานแต่งงานขององค์หญิงอานเลอร์กับราชบุตรเขยซ่งเหรินจึงเกิดขึ้น ถึงกำหนดคลอดแล้ว เนี่ยซวงคลอดลูกออกมาเป็นแฝดสามอีก โดยคนแรกเป็นลูกสาวอีกสองคนเป็นลูกชาย ท่านปู่ท่านย่าก็ล้วนแต่ดีใจกัน ซ่งฉีหลินเห็นความลำบากในการคลอดลูกของนาง จึงคิดจะเป็นผู้ดื่มยาระงับการมีบุตรเอง เพราะเขาแข็งแรงกว่านาง เนี่ยซวงเปิดโรงน้ำชาเซียงอินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว องค์หญิงอันเลอร์เป็นผู้ดูแลกิจการที่เมืองหลวง เมื่อนางแต่งงานกับราชบุตรเขยซ่งเหริน ก็มีทายาทเป็นแฝดหญิงสองคน และเมื่อเนี่ยซวงติดตามซ่งฉีหลินไปชายแดนเหนือเมืองหูเป่ย ก็ได้เปิดโรงน้ำชาที่เมืองนั้นอีกเป็นสาขาที่สาม ในวังหลวง ตอนนี้ฮ่องเต้ก็อายุมากขึ้นแล้ว ศึกแย่งชิงบัลลังก์ของพวกองค์ชาย และฮองเฮากับเหล่าสนมก็จบลงแล้ว ฮ่องเต้พระราชทานสมรสให้คังอ๋องกับเนี่ยอิงน้องบุญธรรมของเนี่ยซวง พร้อมกับแต่งตั้งให้คังอ๋องเป็นรัชทายาท คังอ๋องกับเนี่ยอิงก็มีลูกสาวหนึ่งลูกชายหนึ่งคน ตอนนี้ลูกแฝดชุดแรกอายุสี่ขวบแล้ว พวกเขาก็เข้าเรียนในวังหลวง ทุกวันท่านปู่ก็จะสอนวิทยายุทธให้กับพวกเขา ท่านพ่อซ่งฉีหลิน ก็ได้เข้ามาประจำอยู่ในเมืองหลวงแล้ว ทุกๆคนก็อยู่กันพร้อมหน้าที่เมืองหลวงนั่นเอง ตอนนี้เนี่ยซวงก็เริ่มมองดูลูกๆ และดูวี่แววว่าจะให้ใครรับช่วงเถ้าแก่เนี้ยไปจากนางบ้าง นิยายเรื่องนี้ก็จบอย่าง happy ending ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ